สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบวี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโบวี่จะพามาชมรถแต่ง suzukiswift นะคะ คันสีแดงข้างหลังนี้เลยนะคะ ก็ลูกค้าก็จะมารับในวันที่ 12 นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตอุปกรณ์กันนิดนึงค่ะ ว่ามีแต่งอะไรกันไปบ้างแล้วเนาะ แล้วก็โบวี่นะคะก็จะเอาคลิปนี้นะคะ ไปลง YouTube ด้วยค่ะ เผื่อลูกค้านะคะ เข้ามาดูจะได้ดูรีวิวการแต่งรถของศูนย์เราด้วยค่ะ ว่าแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ กับกล้องนิดนึงนะคะ นี่ค่ะสำนักงานแต่งรถของเราก็อยู่ที่ซูซูกิบางบัวทองเลยนะคะ แต่งที่นี่นะคะไม่ได้นำรถออกไปข้างนอกใด ๆ ทั้งสิ้นเนาะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น suzukiswift GL นะคะ ราคาอยู่ที่ 567,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะก็ใส่ชุดแต่งนะคะเป็น BBT V2 นะคะ ตัวนี้จะมีชุดคิ้วล้อนะคะ แล้วก็จะมีลิ้นหน้าตรงนี้นะคะ เพิ่มเติมมาให้ด้วยเนาะในส่วนของสติกเกอร์นะคะ เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นสติกเกอร์หลังคาดำนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์คู่หน้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีในส่วนของหูกระจกตรงนี้นะคะ ก็ หุ้มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ลูกค้าก็ request ค่ะเป็น ใส่ชื่อนะคะ ใส่ตัวอักษรนะคะ MIN นะคะ แล้วก็ติดเบอร์ 10 เข้าไปนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้เนาะต่อมานะคะเราติดกันสาดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ สปอยเลอร์นะคะก็จะเป็นแบบยกสูงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์คู่แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้ว่าจะเอาแบบไหนเนาะในส่วนของชุดแต่งนะคะ ก็จะเป็นท่อคู่แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่ามีแต่งอะไรกันบ้างเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีหน้าจอค่ะ เดี๋ยวกดให้ดู คันนี้นะคะก็จะเปลี่ยนจอ Android นะคะ ให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วยค่ะ แล้วก็จะมีกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ ติดตั้งให้พร้อมเรียบร้อยเลยค่ะ ขอกลับกล้องนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะโบวี่ก็แนะนำเป็น suzukiswift คันนี้เลยค่ะ ก็คันนี้นะคะเรียกได้ว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยเนาะก็เป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ผ่อนสบายๆด้วยค่ะ เดือนละ 8,000 กว่าบาท ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ รุ่นนี้ใช้เงินออกรถ 19,999 บาทค่ะ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์ใหม่ป้ายแดงได้แล้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถ ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบวี่จะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ ถ้าอยากได้รับการบริการดีๆ ก็นึกถึงโบวี่ซูซูกิบางบัวทองค่ะ ประสบการณ์ขายมากกว่า 9 ปี ปล่อยรถไปแล้วไม่ต่ำกว่า 600 ค่ะ ลูกค้าทุกท่านมั่นใจได้นะคะ อยากจะสอบถามเรื่องเอกสารนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรค้าขายนะคะทำขายออนไลน์ หรือว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะทำไร่ทำนานะคะ อยู่ต่างจังหวัดจังหวัดไหนออกได้หมดเลยค่ะ เรามีไฟแนนซ์นะคะ ไปบริการถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้า รออยู่ที่บ้านเตรียมเอกสารนะคะไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่เลยเนาะ เราปิดเครื่องกันนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรุ่นอื่นด้วยนะคะเผื่อสนใจแบบอยากจะดูแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะนี่คันนี้สีครีมค่ะสีครีมตัวนี้นะคะแม็กนะคะพ่นสีดำนะคะให้ลูกค้าตัวนี้จะเป็นตัวท็อปค่ะราคา 637,000 บาทนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Swift GL Plus ค่ะราคา 572,000 บาทค่ะตัวนี้จะมีชุดแต่งมีสติกเกอร์มาเลยเนาะสำหรับลูกค้าก็เลือกเป็นหลังคาดำครึ่งคันค่ะ ใครอยากจะดูรถนะคะก็มาดูที่นี่ได้เลยเพราะว่าเรามีแต่งหลายแบบเลยนะคะ ใครอยากจะดูรถนะคะก็มาดูที่นี่ได้เลยเพราะว่าเรามีรถแต่งให้ลูกค้าดูนะคะมากมายหลายรุ่นแล้วก็หลายแบบนะคะอย่างเช่นคันนี้ใส่แม็กเป็นแม็กแบบสไตล์มินิมินิคูเปอร์เนาะ นี่ค่ะแล้วก็ทำ หลังคาสีครีมนะคะ คันอื่นก็มีนะเดี๋ยวพาไปดู นี่ค่ะ มีหลายสีแล้วก็หลายคันนะคะลูกค้ามาเลือกได้เลยว่าอยากได้ประมาณแบบไหนนะคะคันนี้ก็จะเป็นสีดำค่ะแล้วก็สติกเกอร์สีขาวค่ะในส่วนของคันนี้นะคะก็จะเป็นรถสีขาวนะคะสติกเกอร์ก็จะเป็นลายหมักฮอตแบบนี้นะคะสวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยมีที่นี่ที่เดียวนะคะแล้วก็ล้อแม็กตัวนี้นะคะเลือกได้เลยค่ะว่าอยากจะได้แบบไหน โปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะใช้เงินออกรถ 19,999 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะลูกค้าสามารถออกได้เลยเนาะ เรามีสต็อกนะคะทุกสีทุกรุ่นค่ะลูกค้าอยากได้สีไหนนะคะเข้ามาคุยได้เลยค่ะรถพร้อมส่งมอบนะคะไม่โดนแดดไม่โดนลมไม่โดนฝนแต่ว่ามีฝุ่นอันนี้คือเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าขายกันแบบตรงๆเนาะเพราะว่าเรา ก็จริงมันมีฝุ่นถูกต้องไหมคะไม่โดนแดดไม่โดนลมไม่โดนฝนแต่มีฝุ่นเนาะ มันเราไม่โกหกลูกค้าอยู่แล้วล่ะ อ่ะ ต่อมานะคะก็จะแต่งประมาณนี้เนาะถ้าใครอยากได้แบบไหนก็เข้ามาคุยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้โบวี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ